เห็นอะไรบอกว่านี่
เสียง
แกน
ไปดูนะครับ
แกนอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าแล้ว แล้ววันนี้ไม่ได้มาทำงานไม่รู้มาทำไมวะ
มาอาบน้ำที่นี่อ่ะ
5 นาทีค่ะ
พี่สอนผมเต้นเลยนะ
ลุงนะ
ปกติก็ตื้อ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 
เดินผ่านกาดเข้าไปก็
ไม่เต้นแต่รูดเสาเดียว
ไม่ธรรมดาเรียนเต้นมาจากบางกอกนะฮะ
เดินผ่านกาดเข้าไปก็เอาแล้ว
โจ๊กบางกอกครับผม
จับไล่สไลด์กาดเข้าไปเลย
อะไรบางกอกเอาโจ๊กบางกอกไม่ใช่บางกอกแล้ว
เงียบไปไหมฮะ
เรามาเล่นตลกให้เขาดูครับผมนี่มีง่ายๆเลยมีถาดแล้วท็อปมาให้ฮันตีหัวเลยตลกเลย
มองหน้าผมเฉยๆก็ได้ พี่มดครับทางเดินได้แล้วครับพี่
เร็วๆพี่มดไม่เล่นตลกให้กับท็อปหน่อย
ลองปิดเลย
เดี๋ยวเข้ามาแล้วโซโล่ได้เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวน้อง
ได้อยู่แล้ว
ครับผม
นี่ถ้าเป็นท็อปเล่นนะครับผมโอ้โหพวกภาพพวกภาพผมก็ยิงไปงั้นแหละฮะ10 มุกเลยจะได้สักมุกหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ฝากผลงานแล้วก็เรื่องดาวน์โหลด
ครับ
มันมีค่ะ
สู้ๆนะครับ
ท่านนะครับบอกท่านนะครับ
เขาไม่สนใจ
น้องแกนครับ อยากให้น้องแกนเป็นหูนะครับ
ทำไมครับพี่แอด
จะได้อยู่ข้างๆผมครับ ทำไมครับผมพูดอะไรสิ่งดีๆนี่ไม่ได้เลยฮะไม่ใช่ผมพูดกับท่านครับ
พี่แท็กหลายคนแล้วนะ
เอาละเขาเรียกว่า
หลายคนแล้วนะ
คือจะบอกว่าไม่ได้เจ้าชู้แต่เรียกว่าแกรู้ไม่ได้
หนูพาไปหลายคนแล้วนะ
3 นาทีค่ะ
ให้พี่โอไปละ
เพลงพร้อมค่ะ
ค่ะ
เพลงพอไหมคะ เพลงพอไหมคะ
จะเต้นเหรอครับ
แดนเลย
เพลงพร้อมไหมคะ ค่ะค่ะ ค่ะ แฟนคลับคะห้ามเปิดแฟลชนะคะ
เปิดไฟฉายเลยครับ
เพลงพร้อมไหมคะ
ปิดเสียงชัตเตอร์ด้วยนะครับ
เอาจริงเหรอ
เปล่าผมไม่รู้ผมชุบน้ำมาก่อนเลย น้ำละเลงเลย
เอาปรบมือให้กำลังใจหน่อยแล้วปรบมือให้กำลังใจหน่อย อีกแป๊บเดียวจะเข้าโชว์แล้วนะครับอีก3 ชั่วโมงนะฮะ
2 นาทีค่ะ
2 นาที 2 นาทีนี้เราจะปรบมือไม่หยุดครับปรบมือ
รัว
รัว เดี๋ยวหาเชียร์ลีดเดอร์ให้เอา
เฮ้ยไม่ยุ่งตรงนี้ไม่ทำงาน
ไปทางขวาตัวเองอีกครับ
อะไรนะครับ
ขยับขวาตัวเองอีก
มาเป็นกำลังใจให้กับ
อีกหน่อยครับอีกหน่อย
เอาเปิด
พอ
ที่ทำอยู่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีปล่อยปลาวาฬตัวข้างบนลงมา
พูดทำไมน้องไม่เห็น
ในช่วงท้ายนะครับมันเป็นกิมมิคครับ ตรงหางเลยนะครับมันจะมีแบบหิมะโปรยลงมาเลย
แล้วเดี๋ยวจะเป็นช็อตเซอร์ไพรส์
นะครับ เอาพร้อมไหมครับ พร้อมเสียงไม่พร้อมเลยนะ
น้องเขาทำสมาธิอยู่